หนูอยากรู้ว่าฟ้าฝนหรืออะไรมันดลใจแม่ให้แม่เดินมาถามหนูว่าเจนนี่เจนนี่เป็นพี่หรือน้องแอนอะ
เออ
แม่
แอนถามอย่างนั้นเหรอ แอนจำไม่ได้จริงๆ
หนูมีพยานแม่
หนูอยู่กับมันหนูอยู่กับมันค่ะ
เสีย self เลยเหรอ
ใช่แล้วแม่ก็บอกว่าเออเราไปเดินด้วยกันได้แต่ว่าเจนนี่นี่เป็นพี่หรือเป็นน้องแอนอะ
พี่หรือน้องแอนอะ โห อยากรีบเคลียร์ด้วยวันนี้มีปัญหามีปัญหากับแม่หนึ่งอย่าง
เธอจะเคลียร์กับแขกรับเชิญเหรอ
ใช่ วันนี้พร้อมเลยถ้าเขาใช้กำลังหนูก็
จะ
ไม่มันเขาไม่น่าสู้มึงได้ แค่มึงเอาตรงหูมาฟาดหัวเขาเขาก็แบนแล้วค่ะ
ล้มแล้วเหรอล้มเลยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะฉันว่าเราต้องรีบเปิดตัวเขาเพราะว่าไม่งั้นน่ะเขาจะแทะแทะแทะลงมาเอาเก้าอี้เก็บไปทำไมคะให้แม่แทะแทะลงมาแบบนั้นแหละ
อ่ะเปิดเชิญเชิญเชิญ
และนี่คือเจ้าหญิงวงการบันเทิงแห่งประเทศไทยแอน ทองประสมค่ะ
จะล้มจะล้มเหมือนกันจะล้มเหมือนกัน
แม่ไหว้จ้า
กราบแม่กราบแม่กราบกราบ
กลับ
เออดีดี
แม่นั่งนู่นเลยแม่
ไหนคะโอเคค่ะ
นะคะ มาค่ะเดี๋ยวจะเป็นทางผีผ่านค่ะ
เออลงทุนเหมือนกันเนอะรายการเนี้ย
ลงทุนแม่
ลงทุนมากนะเนี่ยเป็นครั้งแรกที่มาเยือน
ไม่รู้จะได้คืนเมื่อไหร่นะแม่
จริง
สงสาร
แป๊บนึงนะไวขนาดนี้เมื่อกี้อะ
กูบอกเลยว่าเขาไม่ได้ใช้อะแบบว่าอำนาจกดขี่ค่ะกูยอมเองค่ะ
อ่ะ
สักหนึ่งบทเป็นหินเป็นม้าเป็นไม้อะไรก็ได้
อยากเล่นอยากเป็นนางเอกบ้างอ่ะแม่แต่ว่า
ได้อยู่นะ
หนูอยากรู้ว่าฟ้าฝนหรืออะไรมันดลใจแม่ให้แม่เดินมาถามหนูว่าเจนนี่เจนนี่เป็นพี่หรือน้องแอน
เออ
แม่
แอนถามอย่างนั้นเหรอ แอนจำไม่ได้จริงๆ
หนูมีพยานแม่
หนูอยู่กับมันหนูอยู่กับมันค่ะ
เสีย self เลยเหรอ
ใช่แล้วแม่ก็บอกว่าเออเราไปเดินด้วยกันได้แต่ว่า เจนนี่นี่เป็นพี่หรือเป็นน้องแอนอะ
พี่หรือน้องแอนอะ โห
หนูแบบ
เอ้ยแต่ได้อยู่นะ
แม่เลิศ
เดี๋ยวนะแม่บอกว่าแม่บอกว่าได้อยู่ด้วย
ก็ได้อยู่
ใช่ได้อยู่แปล
ก็ได้อยู่นะ
เป็นพี่เหรอ
ว่า
ไปทำอะไรมาลูกฮะมันถึงได้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
แม่ แม่ไปทำอะไร
นี่เดี๋ยวก่อนแม่เขาออกเสียงผิดหรือเปล่าไม่ได้ตั้งใจพูดว่าพี่หรือเปล่าเขาตั้งใจพูดว่าผีหรือเปล่า
พูดว่า
ใช่
เป็นพี่เป็นพี่
เป็นผี อ๋ออยากพูดใต้กับ
เป็นผีเลย
อยากเออเป็นพี่
หนูเหรออยากพูดใต้เป็นผี
อย่างนี้หรือเปล่า
แล้วแม่บอกว่าเป็นนางเอกได้นะได้อยู่ด้วยซึ่งได้อยู่ก็คือรับบทผีด้วย
แปลว่า
ได้อยู่คือไม่ได้เป็นนางเอกค่ะเป็นผีค่ะ
ทำไมไปบูลลี่เพื่อนนี้เขาสวยนะ
แม่บูลลี่ตั้งแต่แม่แล้ว
เออ
ไม่เกี่ยวกับหนูเลย
แม่ใช่อัน อันนั้นคือหนูเจ็บช้ำน้ำใจที่สุดแล้ว
เหรอเคืองมากเลยอ่ะ
เออ
เคืองมากแม่
มันผ่านไปสองปีแล้วนะลูก